บทที่ 24 สารพันปัญหา วันพระนี้ก็เช่นเดียวกับวันพระอื่นๆ เมื่อท่านพระครูลงมาจากกุฏิชั้นบน ก็พบผู้คนมากหน้า นั่งรออยู่ที่กุฏิชั้นล่าง ทั้งที่เวลาขณะนั้นเพิ่งจะตีสี่ หน้าตาของแต่ละคนล้วนบ่งบอกว่า กำลังประสบปัญหาชีวิตอย่างหนัก หวังจะมาพึ่งท่านให้ช่วยขจัดปัดเป่า นายสมชายซึ่งนอนอยู่ที่กุฏิชั้นล่าง ต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่รับแขกแต่ดึกแต่ดื่น ที่สำคัญคือคอยจดจำว่า ใครมาก่อนมาหลัง จะได้ไม่มีการลัดคิวกัน แขกบางคนก็นั่งตากน้ำค้างรอคิวตั้งแต่กุฏิยังไม่เปิด ต้องทนยุง ทนหนาว เพราะอยากเข้าพบท่านก่อน ข้างฝ่ายนายสมชายก็ต้องเป็นคนยุติธรรม ไม่มีใครเหมือน เพราะไม่ยอมรับสินบาทคาดสินบนใดๆ ใครมาก่อนก็จัดให้เข้าพบก่อน ท่านสมภารกำชับนักกำชับหนาว่า ให้จัดลำดับอย่างเที่ยงธรรม ไม่ว่าใครจะใหญ่โตมาจากไหน ยากดีมีจนอย่างไรก็ต้องเรียงตามลำดับก่อนหลังทั้งสิ้น ท่านพระครูขอตัวลงไปอุโบสถเพื่อทำสังฆกรรมร่วมกับภิกษุอื่นๆ ซึ่งจะกินเวลาประมาณ2 ชั่วโมง และช่วงเวลานี้ท่านก็จะนำพระเณรปฏิบัติกรรมฐาน แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เปรตชน หรือที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าพวกผี บรรดาผีเหล่านี้บ้างก็ท่องเที่ยวอยู่แถววัด คอยรับส่วนบุญส่วนกุศลจากผู้ที่อุทิศมาให้ บ้างก็มาจากที่ไกล โดยคำบอกเล่าของบรรดาเพื่อนผีด้วยกัน ท่านพระครูเคยเล่าให้พระบัวเหียวฟังว่า พวกผีเหล่านี้ก็เหมือนคน เวลาไปรับประทานอาหารตามที่ต่างๆ ร้านไหนอร่อยก็จะบอกเพื่อนฝูงญาติมิตรให้ไปลิ้มลองบ้าง ผีก็เช่นเดียวกัน เมื่อพวกเขารู้ว่าที่วัดแห่งนี้มีคนมาทำบุญ และก็มีพระปฏิบัติกรรมฐานอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็จะพากันมาคอยรับพร้อมทั้งบอกต่อๆไปยังเพื่อนผี ญาติผีของตน การที่พวกผีเหล่านี้ต้องมาเร่ร่อนขอส่วนบุญจากมนุษย์ก็เพราะพวกเขาไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ในสมัยที่ยังมีชีวิตก็ไม่เคยทำบุญทำทาน เมื่อตายลงจึงต้องมาเป็นเปรตคอยรับส่วนบุญจากผู้อื่น วันไหนไม่มีผู้อุทิศมาให้ ก็ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะความหิวโหย แต่เปรตชนเหล่านี้ก็ยังดีกว่าพวกสัตว์นรก เพราะพวกหลังนี้นอกจากจะอดอยากหิวโหยแล้ว ยังถูกลงโทษทัณฑ์ด้วยวิธีต่างๆตามกรรมที่เขาได้ทำมาอีกด้วย เสร็จจากโปรดผีเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็เดินกลับมายังกุฏิเพื่อโปรดคนต่อ พระบัวเหียวเดินตามมาสังเกตการเช่นทุกครั้ง ด้วยความประสงค์ของท่านพระครู ที่ต้องการให้พระใหม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เมื่อนั่งที่อาสนะประจำของท่านแล้ว นายสมชายจึงบอกให้ชายวัย60เศษคลานเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะได้ไม่พูดข้ามศีรษะผู้อื่น บุรุษนั้นคลานเข้าไปในระยะหัตถบาท กราบ3 ครั้งแล้วนิ่งอยู่ มีอะไรว่าไปเลยโยม ท่านกล่าวอนุญาต ครับหลวงพ่อ ผมมานั่งรอตั้งแต่ตี 2นั่งอยู่นอกกุฏิ ผมชื่อบุญช่วยครับ เขารายงานเหมือนกับประกาศว่าไม่ได้แซงคิวใคร งั้นหรือเอาล่ะ จะให้อาตมาช่วยอะไรก็ว่ามา หากเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความลับ ท่านจะพูดด้วยเสียงปกติ ยกเว้นแต่เจ้าตัวไม่ต้องการให้ผู้อื่นล่วงรู้ท่านก็จะพูดเสียงเบาให้ได้ยินกันเพียง2 คน คือแม่ผมนะสิครับหลวงพ่อ โยมแม่เป็นอะไร ท่านถามเมื่อบุรุษนั้นไม่ยอมพูดต่อ เป็นผู้หญิงครับ แล้วก็เป็นเมียพ่อ บุรุษมีนามว่าบุญช่วยตอบซื่อๆแต่ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ก็พากันคิดว่าเขาแกล้งพูดถ่วงเวลาคนอื่น ที่มานั่งรอจนตั้งแต่ตี 2เนี่ยก็เพื่อจะมาบอกแค่นี้เองละหรือ มีอีกครับหลวงพ่อยังมีอีก นายบุญช่วยรีบบอกเพราะกลัวจะถูกตัดคิว คือแม่ผมแกกลัวตายครับหลวงพ่อ อายุเท่าไรล่ะ ผมล่ะครับ65ครับ ไม่ใช่อาตมาหมายถึงแม่โยมต่างหาก แม่85ครับ หลวงพ่อช่วยแกหน่อยเถอะครับ แกไม่อยากตาย รบเร้าให้ผมมาขอคาถาหลวงพ่อ แกว่าหลวงพ่อมีคาถากันตาย ลูกยอดกตัญญูรายงาน อ๋อเรื่องแค่นี้เอง นึกว่าเรื่องอะไร ไม่ยากหรอกโยมเรื่องง่ายๆ เดี๋ยวอาตมาจะบอกคาถาให้ ผู้ที่นั่งณที่นั้นพลอยตื่นเต้นไปด้วย ต่างก็พากันเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ กลับไปบอกโยมแม่นะ คาถากันตายมีอยู่2 ข้อ คือ 1. หายใจเข้าไว้ 2. กินข้าวเข้าไว้ ปฏิบัติได้2 ข้อนี้รับรองไม่ตาย ที่เขาตายตายกันก็เพราะไม่ยอมหายใจไม่ยอมกินข้าว คำตอบของท่านพระครูทำให้คนอื่นๆหัวเราะ ยกเว้นบุรุษเจ้าของเรื่อง เขารีบกราบท่านพระครู3 ครั้งแล้วเอ่ยลา ขอบคุณหลวงพ่อมากครับ ผมขอลา จะรีบไปไหนเล่าโยม จะรีบไปบอกแม่ครับแกคงดีใจที่ได้คาถา เดี๋ยวก่อนอาตมายังไม่ได้บอกเคล็ดลับ ยังมีเคล็ดลับอีกอาตมาจะบอกให้ คือเราต้องไม่กลัวตาย ต้องกล้าเผชิญกับมัน คนที่กลัวตายอาตมาเห็นตายทุกราย ถ้าไม่กลัวตายแล้วไม่ตายใช่ไหมคะหลวงพ่อ สตรีผู้หนึ่งเอ่ยขึ้น กลัวหรือไม่กลัวมันก็ต้องตายทุกคนนั่นแหละ แต่เท่าที่อาตมาสังเกตดู คนที่กลัวตายมักตายเร็ว คนไม่กลัวตายตายช้า ฉะนั้นจงอย่ากลัวตายแต่จงมีสติรู้เท่าทันชีวิตว่า มันไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเรามีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เราจะทำดีพูดดีคิดดีทำได้อย่างนี้เราก็จะไม่กลัวตาย เพราะ เรารู้ว่าจะไม่ไปทุกขติ คนที่เขากลัวตายก็เพราะว่ากลัวจะไปไม่ดีเช่นไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น โยมพอจะเข้าใจอาตมาพูดไหม เข้าใจครับนายบุญช่วยตอบ เข้าใจว่ายังไง ไหนลองบอกมาสิว่าจะไปบอกแม่ว่ายังไง ท่านถือโอกาสซักซ้อมความเข้าใจ เพราะมีหลายคนที่อยู่ในประเภท ฟังไม่ได้ศัพท์จับเอาไปกระเดียด ท่านพูดอย่างหนึ่งเอาไปพูดอีกอย่างหนึ่ง แล้วอ้างว่าท่านพูด ทำให้เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปยกใหญ่ เหตุนี้ท่านจึงต้องตรวจสอบเพื่อความถูกต้องชัดเจน เข้าใจว่าหายใจเข้าไว้กับกินข้าวเข้าไว้แล้วจะไม่ตาย ส่วนเคล็ดลับก็คือไม่ต้องกลัวตายถ้ากลัวตายแล้วจะตายไม่กลัวตายไม่ตาย หลวงพ่อให้ผมไปบอกแม่อย่างนี้ครับ บุรุษสูงวัยตอบระดับสติปัญญาของตน เครื่องรับ ในตัวเขารับได้เท่านี้ อ้ออาตมาพูดว่าอย่างนั้นหรือ โยมแน่ใจนะ แน่ใจครับ เขายืนยัน งั้นก็ให้พระโบเฮียวเป็นพยานก็แล้วกัน พระโบเฮียว ผมพูดอย่างที่โยมคนนี้บอกหรือเปล่า ต่อหน้าคนอื่นที่ไม่คุ้นเคยกันท่านจะเรียกพระใหม่ว่าพระโบเฮียว และแทนตัวท่านว่าผม ไม่ใช่ครับ หลวงพ่อพูดว่าอย่างนี้ พระโบเฮียวอธิบายจนบุรุษนั้นเข้าใจถูกต้องเป็นอันดี ท่านพระครูจึงอนุญาตให้เขากลับไปได้ ต่อจากนั้นก็เป็นรอบ ของสตรีวัย50หลวงพ่อจ๊ะฉันอยากตาย เป็นประโยคแรกที่นางเอื้อนเอ่ย อยากตายหรือ งั้นก็ตามโยมผู้ชายเมื่อกี้ไปสิ ตามไปทำไมจ๊ะ ถามงงๆอ้าวก็จะได้ไปหาแม่เขาน่าสิไปแลกกันซะจะได้หมดเรื่อง เมื่อแม่เขาไม่อยากตายส่วนโยมอยากตายก็ควรจะไปแลกกันเสีย ให้ได้สมใจกันทั้งสองฝ่ายไงล่ะ แม้หลวงพ่อถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีนะสิ นางว่า ก็ทำไมจะไม่ดีเล่า อาตมาถึงได้แนะนำไง หลวงพ่อเจริญไม่เคยแนะนำใครในสิ่งที่ไม่ดี ท่านใช้มุกตลกเพื่อให้บรรดาผู้แบกทุกข์ทั้งหลายได้ผ่อนคลาย แต่ฉันอยากตายโดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนกับใคร หญิงนั้นยืนกราน อยากตายแน่หรือ คราวนี้ท่านถามจริงจัง จ้ะตอบเสียงอ่อยๆงั้นก็เชิญตายได้ตามสบาย วัดนี้มีพร้อม ทั้งเมรุเผาศพ ทั้งพระสวดมาติกา ทานไม่มีก็ไม่เป็นไร ประเดี๋ยวให้สมชายไปสั่งตลาดมาให้ ว่าแต่ว่าโยมจะเอาโลงแบบไหน จะเอาไม้ฉำฉาหรือไม้จำปา เห็นท่าทางท่านเอาจริงจัง หญิงนั้นก็ใจฝ่ออยากจะเปลี่ยนใจแต่ก็อายคนอื่นจึงฝืนตอบไปว่า แล้วแต่หลวงพ่อจะเมตตาเธอจะไม้อะไรก็ได้ อ้าว แล้วแต่อาตมาไม่ได้สิอาตมาไม่ได้เป็นคนตายนี่ งั้นลงจำปาก็ได้จ้ะ สตรีวัย50ตอบเสียงเบาลงทุกที เหงื่อการแตกซิกซิกเพราะกลัวตาย เอาละสมชายมานี่สิ ช่วยไปนิมนต์พระให้10 รูปสำหรับสวดมาติกา แล้วก็สั่งทานที่ตลาดให้5 กระสอบ ท่านหันมามองหญิงนั้นแล้วพูดว่า ผอมๆอย่างโยมเนี่ย5 กระสอบก็ไม่หมดไม่มีเหลือ คนแบกทุกข์มีท่าทางลังเล พูดเสียงอ่อยๆว่า หลวงพ่อฉันกลัวร้อน เอาถ่านมาเผาฉันฉันก็ร้อนแย่นะสิ อ้าว ก็ในเมื่อโยมตายก็ต้องเผา จะปล่อยให้เหม็นคลุ้งอยู่ในวัดได้ยังไง งั้นฉันไม่ตายก็ได้ นางถือโอกาสเปลี่ยนใจ เอาให้แน่ๆจะตายหรือไม่ตายอาตมาจะได้จัดการให้ตามความประสงค์ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อาตมาทำอะไรไม่ถูกนะสิ หญิงนั้นคิดว่าท่านดุจึงร้องไห้โฮออกมารำพึงรำพันว่า ฉันกลุ้มใจจ้ะหลวงพ่อฉันอยากตาย แต่ก็ไม่อยากตาย แล้วก็ร้องไห้ฮือๆนางพิร่ำพิไรรำพัน ทุกคนณที่นั้นก็พากันสมเพช เรื่องของคนอื่นดูช่างน่าสมเพช หลงลืมไปว่าบางทีเรื่องของตัวเองนั้นก็น่าสมเพชเสียยิ่งกว่า ตั้งสติให้ดีๆโยมหยุดร้องไห้เสีย แล้วเล่าไปว่าโยมกลุ้มใจเรื่องอะไร ถ้าเอาแต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น อาตมาจะรู้ได้ยังไง นั่นแหละนางจึงหยุดร้องไห้ใช้มือปาดน้ำตาและเช็ดมือกับผ้าถุง จากนั้นก็เริ่มต้นเล่าถึงเหตุแห่งทุกโศกต่างๆ จับใจความได้ว่า สามีลักลอบได้เสียกับคนใช้ในบ้าน เมื่อนางไล่คนใช้ออก สามีก็ไปเช่าแฟลตให้อยู่กับคนใช้ไม่ยอมกลับบ้านอีกเลย หลวงพ่อคะทำไมพวกผู้ชายถึงชอบยุ่งกับคนใช้คะ สตรีอายุประมาณ30ถามขึ้น หล่อนก็ประสบปัญหาอย่างเดียวกัน ท่านพระครูเห็น เข้าเขาจึงใช้เห็นหนอสำรวจดูว่าผู้คนที่นั่งอยู่ต่อหน้าท่านนี้ มีใครบ้างที่มาด้วยปัญหาอย่างเดียวกัน จะได้ตอบให้เสร็จๆไปเป็นชุดๆเพื่อประหยัดเวลา แล้วเห็นหนอก็รายงานว่า6รายที่ประสบปัญหาเรื่องผัวมีเมียน้อย ใน6รายก็มีอยู่4รายที่เมียน้อยเป็นคนใช้ ส่วนปัญหาเรื่องเมียมีชู้มีอยู่2ราย ทั้ง8รายนี้สามารถใช้วิธีเดียวกันได้ ในการแก้ไขปัญหา หลวงพ่อยังไม่ตอบหนูเลยค่ะว่าทำไมผู้ชายถึงชอบยุ่งกับพวกคนใช้ สตรีวัย30ทวงคำถาม อันนี้อาตมาก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะอาตมาไม่เคยยุ่งกับคนใช้ คำตอบของท่าน เรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนในที่นั้น รวมทั้งคนถามด้วย แต่หลวงพ่อน่าจะตอบได้ เพราะว่าหลวงพ่อเป็นผู้ชาย คนถามไม่ยอมแพ้ หนูตอบเองค่ะ1 ใน 4ที่สามีเมียเมียน้อยเป็นคนใช้ขันอาสา เสียงที่ตอบเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นเคือง เพราะคนพวกนี้รสนิยมต่ำชอบของต่ำกินของเน่าเหม็นจิตใจสกปรกต่ำทราม หล่อนหันไปทางพวกผู้ชาย ล้อมรั้วป้องกันตัวเองเสร็จสรรพด้วยการกล่าวว่า ขอโทษบรรดาสุภาพบุรุษที่นั่งอยู่ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไม่ได้เอาคนใช้เป็นเมียก็อย่าได้ร้อนตัว มนุษย์เพศชายก็เลยต้องนั่งนิ่งทั้งที่ใจอยากจะฉีกเนื้อหญิงปากกล้าคนนั้น หลวงพ่อคะ สามีหนูชอบดูรูปโป๊ สาววัย20เศษถือโอกาสลัดคิว ก็ทีคนอื่นๆยังทำได้ เขาสะสมรูปโป๊ไว้ที่ลิ้นชักหัวเตียง เป็นรูปอุจาดลามกทั้งนั้นดูไม่ได้เลยค่ะ แล้วหนูไปดูทำไมล่ะจ๊ะ ท่านถามยิ้มยิ้ม ก็มันเห็นนะคะหล่อนแก้ตัว เขาวางให้หนูเห็นงั้นหรือไม่ใช่เขาอุตส่าห์ซ่อนไว้แล้วหนูไปค้นมาเจอนะ สตรีนั้นยิ้มแย่ๆเพราะจริงดังที่ท่านว่า แบบนี้เป็นโรคจิตหรือเปล่าคะ อายุก็มากแล้ว ยังสัปดน ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นอ่านหนังสือธรรมะ สะสมหนังสือธรรมะไว้เต็มตู้ แต่หลังจากแอบอ่านหนังสือโป๊สะสมรูปโป๊ แถมเอาไว้บนหัวนอนอีกด้วย แบบนี้ต้องเป็นโรคจิตใช่ไหมคะ หลวงพ่อไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แต่ว่าหนูน่ะหึงแม้กระทั่งรูปโป๊ เสียงหัวเราะดังขึ้นแต่หญิงสาวกลับทำหน้าบูดบึ้ง หล่อนต้องการมาเอาคำตอบเรื่องนี้ แต่ท่านพระครูกลับเห็นเป็นเรื่องตลก หญิงสาวแน่ใจว่าสามีต้องเป็นโรคกามวิปริต หรือไม่ก็จิตวิปลาส จะอะไรก็แล้วแต่ หล่อนได้เก็บภาพโป๊และหนังสือลามกเหล่านั้นเผาเป็นจุนไปแล้ว ไม่ต้องการเก็บไว้ให้เป็นอัปมงคลแก่บ้านเรือน เอาละฟังทางนี้ วิธีแก้ปัญหาเรื่องสามีนอกใจ หรือภรรยานอกใจนั้นไม่ยากอะไรเลย ประเดี๋ยวอาตมาจะบอกวิธีให้ แต่ต้องทำให้ได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็แก้ปัญหาไม่ได้ ต้องมีความอดทนมีความไม่ท้อถอย เคยมีคุณหญิงคนหนึ่งมาขอให้อาตมาช่วยแบบเดียวกันนี้ อาตมาก็แนะแนวทางให้ เขาก็ไม่ยอมทำตามก็เลยไม่สำเร็จ แล้วคนที่ตามจะสำเร็จทุกคนไหมคะ สำเร็จแน่นอน 100% อาตมาวิจัยมาแล้ว น่าเสียดายที่คุณหญิงเขาไม่เชื่ออาตมา อุตส่าห์ดันด้นมาหา พอบอกให้กลับไม่ทำตาม สามีเขาเป็นรัฐมนตรีแต่ไปหลงรักคนใช้ถึงกับปลูกบ้านปลูกช่องให้อยู่ คุณหญิงก็เอาแต่ด่าสามีก็เลยไปอยู่กับคนใช้เสียเลย เวลาคนเขาจะมาติดต่อราชการเขาก็ไปหาที่บ้านคนใช้ คุณหญิงก็โกรธใหญ่ นี่มานั่งด่าอยู่ตรงเนี้ย ท่านชี้ไปที่สตรีวัย50นั่งอยู่ ด่าใครคะ ด่ารัฐมนตรีกับคนใช้ แล้วคนถูกด่าเขาได้ยินไหมคะ จะได้ยินได้อย่างไรโน่นเขาอยู่กรุงเทพ อยู่กันโน่น คนที่ได้ยินก็คืออาตมา แม้เขาด่าชอดชอดใครไม่รู้นึกว่าด่าอาตมา ท่านพูดแล้วก็หัวเราะหึหึ งั้นหลวงพ่อก็บอกวิธีแก้เถอะค่ะ หนูจะได้นำไปปฏิบัติ สตรีวัย30เร่งเร้า วิธีง่ายๆก็คืออย่าไปโกรธห้ามโกรธ ห้ามผูกพยาบาท แต่ให้แผ่เมตตาให้เขาทั้งสองคน ขอให้เขาครองรักครองสุขกันอย่างราบรื่นอย่าไปด่าไปแช่งเป็นอันขาด โอ้ยหนูทำไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าแช่งแล้วพอทำได้ คนอายุ30ท้วงขึ้น แช่งไม่ได้สิแช่งก็ไม่สำเร็จ ถ้าเราอยากให้เขากลับมาหาเรา อยากให้เลิกกับทางโน้นเราต้องทำให้ได้ มันอาจจะฝืนใจตอนแรกๆ แต่พอทำไปทำไปก็ชิน เมื่อชินเสียแล้วก็ไม่ต้องฝืนใจ คนเขาทำสำเร็จมาเป็นสิบสิบรายแล้วนี่อาตมาบันทึกไว้หมด และคนที่ไม่สำเร็จมีไหมคะ ก็อย่างที่บอก ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่สำเร็จอย่างเช่นคุณหญิงเป็นต้น ถ้าทำได้รับรองสำเร็จทุกราย ค่ะถ้าอย่างนั้นนิมนต์หลวงพ่อพูดต่อเถอะค่ะ ก่อนแผ่เมตตาก็ต้องไหว้พระสวดมนต์เสียก่อน ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาอย่างละจบ หลังจากนั้นก็สวดพุทธคุณอย่างเดียว สวดเท่าอายุบวก1เช่นโยมอายุ30ก็สวด31รอบ งั้นฉันก็ต้องสวดถึง51รอบสิจ๊ะ สตรีวัย50พูดขึ้น ก็ไม่ยากอะไรนี่โยมใช้เวลาไม่เกินชั่วโมง แล้วนานไหมคะถึงจะได้ผล คนอายุ30ถามอีก เท่าที่อาตมาบันทึกไว้อย่างเร็วก็1 เดือน อย่างช้าก็3 เดือน ขึ้นอยู่กับว่าใครมีสมาธิมากน้อยกว่ากัน อย่างคนหนึ่งเข้ามาเล่าให้อาตมาฟัง เขาบอกแรกๆเขาแผ่เมตตาไม่ได้ มันแผ่ไม่ออก พอนึกว่าเขาทำให้ตัวเราเจ็บช้ำ แทนที่ จะบอกให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเถิด กลับแช่งให้เขาประสบความพินาศฉิบหาย แต่หลังๆเขาก็ทำได้ รายนี้3 เดือนถึงสำเร็จ เมื่อท่านบอกวิธีแก้ปัญหาจบลง ปรากฏว่ามีผู้ก้มลงกราบ และก็คลานออกไป8 ราย สตรี6 บุรุษ2หลวงพ่อครับ แม่อีหนูหนีไปอีกแล้วครับ เจ้าทุกข์รายที่3เข้าร้องเรียน เป็นชายวัยกลางคนหน้าตาซูบซีดหมองคล้ำ พระบัวเหียวซึ่งนั่งสังเกตการอยู่รู้สึกสงสารท่านพระครู ที่ต้องรับฟังเรื่องราวร้องทุกข์จาก ผู้คนทุกชั้นวรรณะ และปัญหาแต่ละคนก็มีต่างๆกันออกไป ชนิดที่เรียกได้ว่าสารพันปัญหา หากเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ไม่ได้แสดงอาการท้อแท้เหนื่อยหน่าย คงให้ความเมตตาช่วยเหลือและรับฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งอกตั้งใจ ทั้งที่บางปัญหาดูไร้สาระ ในสายตาของพระบัวเหียว หนีอีกแล้วหรือ โยมไปทำอะไรเขาล่ะ ท่านแกล้งถาม เห็นหนอรายงานว่าชายผู้นี้เมาเหล้าแล้วก็อาละวาดเตะเมียจนตกบ้าน ก็ลงไม้ลงมือไปนิดหน่อยเองครับ ตอบไม่ตรงนัก ครั้นจะโกหกก็ไม่กล้า เพราะรู้ว่าท่านตรวจสอบได้ เห็นเขาว่าท่านตาทิพย์ อ้อ ขนาดเตะตกบ้านนั่นนิดหน่อยหรือ ถ้ามีคนเข้ามาเตะโยมตกบ้านมานิดหน่อยหรือเปล่าล่ะ ผมผิดไปแล้วครับหลวงพ่อ เขาก้มหน้าสารภาพ โยมพูดอย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว ก่อนทำทำไมไม่คิด วันก่อนก็เอา ส้อมเขวี้ยงใส่หน้าเขาใช่ไหมล่ะ ชายคนนั้นก้มหน้านิ่งไม่ยอมตอบ ท่านพระครูจึงถือโอกาสสั่งสอนอีกว่า ถ้าวันนั้นเขาหลบไม่ทัน รับรองตาบอด อยากมีเมียตาบอดใช่ไหม ไม่อยากครับ ไม่อยากก็อย่าทำอีกสิ แล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับครับหลวงพ่อ ถามด้วยอยากรู้คำตอบ หลวงพ่อ ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านบอก3 วันก็3 วัน7 วันก็7 วัน ไม่เคยผิดพลาดสักครั้งเดียว เขาไม่กลับแล้วถ้าโยมไม่เลิกเหล้าเขาไม่กลับแน่ แต่ถ้าเลิกเหล้าได้อีกเดือนหนึ่งเขาก็กลับ ตั้งเดือนเชียวเหรอครับ ใช่แต่หมายความว่าโยมต้องเลิกเหล้าได้นะ ก็เลือกเอาก่อนแล้วกันว่าเหล้ากับเมียจะเลือกใคร บุรุษนั้นทำท่าลังเล ใจหนึ่งอยากเลือกเหล้าอีกใจก็อยากเลือกเมียเพราะขี้เกียจเลี้ยงลูกแต่ผู้เดียว มีลูกตั้ง5 คนยังเล็กๆทั้งนั้น คนหัวปีเพิ่งจะ8 ขวบ คนเล็กยังไม่เต็มขวบดี ถ้าเมียไม่กลับเขาคงตายเป็นแน่แท้ ในที่สุดจึงบอกกับท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับ ผมจะเลิกเหล้า ผมเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหว ดีแล้วต้องมีสัจจะนะ เสียสัจจะเมื่อไรโยมต้องตาย มีตัวอย่างมามากมาย โยมเคยได้ยินบ้างไหม เคยครับ ทิดจ่าเพื่อนบ้านผมก็ตายมาแล้ว หลวงพ่อจำได้ไหมครับ จำได้สิ ก็คนนี้แหละที่มาบอกว่าจะเลิกเหล้า เลิกไปได้ปีเดียวก็กลับมากินอีก กินวันนั้นก็ตายวันนั้น เรื่องสัจจะนี่สำคัญมากจำไว้นะ ครับหลวงพ่อผมจะจำไปจนตายเลย ผมกราบลาละครับ